สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการติวข้อสอบกันนะครับซึ่งในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะติวข้อสอบใน อ่าปรนัยกันก่อนนะครับ อะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะ โอเค นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาติวข้อสอบกลางภาคนะครับเป็นข้อแรกนะครับ ก็จะเป็น คำถามว่า โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> คุณน่าจะพิมพ์ผิดแน่เลย ทำไมมันสลับกันอย่างนี้ล่ะขออนุญาตสักครู่ นะครับข้อแรกว่าองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับก็จะประกอบไปด้วย4แนวคิดด้วยกันนะครับที่จะรวมกันเป็นแนวคิดเชิงคำนวณนะครับก็จะมีแนวคิดการ แยกย่อยนะครับของปัญหา แนวคิดการหารูปแบบนะครับแนวคิดเชิงนามธรรมแล้วก็แนวคิดการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ เมื่อสี่อย่างนี้แนวคิดสี่อย่างเนี้ยมารวมด้วยกันแล้วจะกลายเป็นแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนแล้วล่ะว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการทบทวนนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า เมื่อพบชุดข้อมูลนะครับตัวเลข ที่เรียงคะกันอยู่นะครับและต้องการเนี่ยเรียงลำดับจากน้อยไปหามากขั้นตอนแรกในการจัดการคืออะไรนะครับสมมุติว่า โอ้เดี๋ยวนะขอหยุดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่สักครู่นะ หาโปรแกรมไม่เจอ <laughs> จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อะโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคครับสมมติว่าคุณมีข้อมูลนะมีข้อมูลสมมติว่าเป็นตัวเลขแล้วกันนะจะได้เห็นง่ายๆนะครับ อ่า อะไรดี อิสัส อะอย่างนี้แล้วกันนะครับส่วนว่ามีข้อมูลอยู่ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดข้อมูล ถามว่าเราทำยังไงต่อถ้าเราจะทำการคือตอนนี้มันคละกันอย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้มันคละกันอยู่นะครับ แต่เราเนี่ยต้องการที่จะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเราต้องทำขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนแรกนะครับในการจัดการข้อมูลตัวนี้ เราก็ต้องทำการ หา ค้นหาข้อมูลที่ทำไมครับ น้อยที่สุดใช่ไหมครับก็คือเลขหนึ่งในที่นี้ก็คือเลขหนึ่ง นะ แล้วก็เอาข้อมูลที่น้อยที่สุดมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับนี่ก็คือหาข้อมูลใช่ไหมครับ ที่น้อยที่สุด นะนำมาไว้ด้านหน้าสุดนะครับเป็นอันดับแรกแล้วทำไมครับก็หาต่อไปใช่ไหมครับหาต่อไป หาต่อไปแล้วก็เป็น12 15นะครับ20 30แบบนี้นะครับ อันนี้คือการ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก โดยที่เราต้องหาข้อมูลที่มันน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ไปไว้ข้างหน้าสุดเลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งใดสำคัญที่สุดนะครับในการจัดเรียงเสื้อผ้า ก็คือการหาวัตถุประสงค์นะครับหลักในการค้นหาเสื้อผ้า เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยตอนเวลาแบบร้านเสื้อผ้าใช่ไหมครับโอ้โหกองกันเต็มเลยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเราก็ต้องทำการค้นหาเสื้อผ้า ในการแยกใช่ไหมครับว่าเสื้อผ้านั้นเป็นประเภทไหนบ้างเป็นสีอะไรบ้างใช่ไหมครับเช่นประเภทแขนสั้นแขนยาว ผ้าเป็นลักษณะอย่างไรเราก็ต้องแยกแยกออกมาเป็นประเภทหรือเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมครับก็คือการค้นหาเสื้อผ้านั่นเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการค้นหาเสื้อผ้า นะครับ ต่อไปเขาบอกว่าจากประโยคว่าการแยกแยะปัญหานะครับ โดยตะวันตะวันคือชื่อคนนะโดยตะวันสามารถนะครับแยกแยะปัญหา ได้เป็นสองประเด็นนะครับได้แก่หนึ่ง ยางรถแบนกับสองน้ำมันรถใกล้หมดนะครับเป็นแนวคิดเชิงคำนวณเป็นขั้นตอนใด นะครับก็คือแนวคิดในการ แยกย่อยนะครับการแยกย่อยปัญหาก็คือแนวคิดแรกเลยนะการแยกย่อยปัญหา นะครับว่าเราจะ ทำอะไรยังไงก่อน นะครับ ต่อมาการพิจารณารูปแบบนะครับของแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี1การจัดเรียงหนังสือนะครับตามลำดับ จากสูง ไปต่ำนะครับ ก็คือการหารูปแบบว่าหนังสือแต่ละประเภทเนี่ยมี ความสูงของเล่มเนี่ย เท่าไหร่นะครับก็คือหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกนะครับบางสั้นก็เป็นเล่มเล็กใช่ไหมครับก็จะเตี้ยหน่อยบางสั้นก็เป็นเล่มใหญ่ก็อาจจะสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นการแบ่ง ในเรื่องของการทำเต็นท์นะครับ ให้เป็นกลุ่มไม่ทำเต็นท์การแบ่งท่าเต้นนะครับในเพลงออกเป็นกลุ่มนะครับก็คือการหาท่าเต้นที่ว่า ท่าเต้นอะไรที่แต่ละท่าเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเหมือนกันไหมหรือคล้ายกันไหมนะครับแล้วก็แยกให้เป็นหมวดหมู่นะครับหรือการแยกในเป็นวรรควรรคว่าวรรคนี้เราทำท่าเต้นอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็คือหาวิธีนะครับที่เหมาะสมในการให้อาหารปลานะครับก็คือเราจะทำไงว่าสมมติว่าเราโยนไปอย่างเงี้ยโยนไปปุ๊บหรือปลาไปอะปุ๊บ อาหารอาจจะไปไม่ไกลแล้วโยนไปอย่างเงี้ยอาจจะไปไกลกว่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือรูปแบบในการให้อาหารปลานะครับอันนี้ก็คือตัวอย่าง ในชีวิตประจำวันเนาะที่ว่าเราสามารถที่จะใช้แนวคิดในเรื่องของการหารูปแบบมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าอยากได้ผลลัพธ์นะครับคำว่าสตรีวรนาถบางเขนนะครับ1408เราต้องเขียนโปรแกรมอย่างไรนะครับ เอาละเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เอ่อ อ่ะโปรแกรมมาไม่ อ่ะสมมุตินะครับบอกว่า ก็จะเป็นถ้าเราให้แสดงข้อความใช่ไหมครับ ให้แสดงข้อความเนี่ยเราก็ต้องทำการสั่ง print นะครับก็เป็นคำสั่งของ print ก่อนเลยนะไม่รู้อะไร print ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นคือคำสั่งในการแสดงผลข้อมูลนะครับเป็นข้อความดังนั้นเราใส่เป็น อ่า double quote นะครับทำการใส่สตรีนะครับ อันนี้เปล่า จำไม่ได้ T R I มันจะแป๊บๆหน่อยนะจอเพราะว่าครูจำไม่ได้ <laughs> จำภาษาอังกฤษไม่ได้ อ้าว N A R T N บาง เขียน K H A N อ่ะจริงๆที่เนี้ย มันได้แล้วนะคำว่าสตรีมนาบางเขน อะได้แล้วเห็นไหมครับมันได้แล้วข้างล่างเนี่ย มันได้คำนี้แหละแต่เราจะทำไงดี ให้ สามารถที่จะมี1408ด้วยเราก็ทำการ เชื่อมครับ ต่อไปปริ้นครับปริ้นอีกทีหนึ่ง ทีนะ ทำการใส่เป็น1408ทำการรันครับปึ๊บ อ้าวมีคนบรรทัด ทำไงดีล่ะทีนี้ ทำไงดีล่ะ ก็อาจจะเมื่อกี้ที่เฉลยไปแล้วอาจจะเป็น1400นะครับบวกแปด ปึ้ง ก็เป็นโทมบรรทัดอีก <laughs> ทำไงดีล่ะทีนี้ อันนี้ error นะอันนี้ไม่ได้เพราะมันคนละไทยกันเพราะว่าอันหน้าคือข้อความอันหลังคือตัวเลขไม่ได้ ไม่ได้ สมมติแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวคุณลองนี้สิได้ไหม อ่า ปึ๊บ ไม่ได้ ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ทำไงดีล่ะทีนี้ error อยู่นะ เราใช้ โอเค มันบอกว่าคือตัวเลขกับตัวหนังสือนะเราไม่ยอมให้ ผ่านไปหรอกอะไรอย่างนี้ ได้ไหม ไม่ได้ เอ่อ ดังนั้นมันก็มีวิธีหนึ่งก็คือทำการสั่ง a เท่ากับ อะ a เท่ากับ ปึ๊บ นะเป็นคำนี้เลย ปึ๊บเอา แล้วก็สั่งเป็น b เท่ากับ อ้าวทำไมลงได้ไม่มา จึ๊บ แล้วก็สั่งเป็นตัว c ใส่ตัวนี้ออกไป ปึ๊บ ก็เป็น c เท่ากับ a บวก b เอ้ย โอเค อ้าว <laughs> มันไม่ได้นะ จริงๆมันได้นะทำไมมันไม่ได้อะ เอ๊ะแปลกแปลก ใช่มันต้องใส่เขามันต้องใส่อะไรแล้วนี่ไม่ใช่เลือก อย่างนี้เหรอ อะอย่างนี้หรือเปล่าครูมั่วอยู่ อะไรอะ L A บวก B อ๋อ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 โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ อ่า name A is non defined ฮะ name error อ้าวไอเราก็ตั้งชื่อโปรแปรซะยากเลย อืมได้แล้วนี่นะครับ เอออยู่บรรทัดเดียวกันแล้วนะก็คือเราทำการตั้งตัวแปรนะครับให้ a เนี่ยเท่ากับสตรีวนาบางเขนนะแล้วก็ตัว b ให้เท่ากับ1408นะครับแล้วก็ทำการ ให้ตั้งตัวแปรชื่อว่า c นะครับขึ้นมาให้เท่ากับ a บวก b นะครับแล้วก็ปริ้นตัว c ออกมาก็คือปริ้น a บวกตัว b ออกมานะครับเดี๋ยวครูลองอีกทีหนึ่งสิ ตึ๊ด บวกแปด ไม่น่าได้นี่ อ่าโอเคถูกต้องเพราะว่ามันคนละ type กันนะมันเป็นตัวเลขกับ ข้อความนะครับเดี๋ยวนะ ขอสักครู่ เดี๋ยวครูขอย้อนกลับ เป็นไฟล์เดิมกัน สักครู่นะครับอ่าเดี๋ยวนะ ย้อนกลับได้ไหม น่าจะได้นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ข้อต่อไปนะ ก็คือส่วนเมื่อกี้นะคือเอาตามนี้ก็ได้นะตอนนี้จริงๆตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ต่อไป เขาบอกว่า number นะครับ เท่ากับ 10 20 4 30 10 50 8 10 2 22 แล้วก็ 40 นะครับ ถามว่าโปรแกรมในข้างต้นเนี่ยไอ้รูปไอ้โปรแกรมตรงเนี้ยบรรทัดเดียวตรงเนี้ยเป็นโปรแกรมรูปแบบใดนะครับ ก็เป็นแบบลำดับขั้นนะครับ เป็นแบบ โอ้ย พิมพ์ผิด ต้องเป็นแบบลำดับขั้นนะครับ นะ โอเคเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มข้อมูลนะครับ ควรใช้คำสั่งใด ก็คือตอนเนี้ยตัวแปรคือชื่อว่า number ใช่ไหมครับ ก็ทำการสั่งว่า ตอนเนี้ย ก็คือ number ก็คือชื่อตัวแปรตัวเนี้ยนะครับ dot append นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลไปเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวเลขหมดเนาะแล้วก็ใส่เป็นตัวเลขต่อนะครับ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ append ก็คือการเพิ่มข้อมูลนะครับ ต่อไปถ้าเราต้องการเรียงข้อมูลจากมากไปหาน้อยนะครับ เราต้องใช้คำสั่งในการ สั่งก็คือ reverse นะครับคำสั่ง reverse ตัวเนี้ยนะครับ เป็นการเรียงจากมากไปหาน้อย ถ้าเป็นคำสั่ง sort จะเป็นคำสั่งเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ต่อมาถ้าต้องการลบข้อมูลทั้งหมดออกเลยควรใช้คำสั่งอะไรนะครับ ก็เป็น number clear อุ้ย <laughs> มือลั่น โอเค นะก็เป็น number clear นะครับ ก็เป็นการลบทั้งหมด แต่ถ้าเป็นลบแค่ตัวเดียว ทั้งหมดตัวเดียว ก็เป็น number dot remove แล้วก็ตามด้วยข้อมูลนั้นที่จะลบนะครับ อันนี้เป็นลบทั้งหมด นะ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องต่อไปละเรื่อง Scratch นะฮะถามว่า ส่วนประกอบหลักของหน้าต่าง Scratch เนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะมี stage ก็คือส่วนที่แสดงผลก็คือ stage เวทีแสดงผลนะครับ sprite ก็คือตัวละครสคริปต์ก็คือส่วนที่เป็น บล็อกคำสั่งนะครับ อันนี้คือส่วนหลักๆนะครับ มีทั้งหมด3ส่วน นะครับ ต่อมาผลรันของโปรแกรมต่อไปเนี้ยคืออะไรนะครับ ก็จะมีบล็อกอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะ เป็นคำสั่งตรงนี้นะครับถามว่าคืออะไร เดี๋ยว ไปพาในดูโปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ เพื่อแบบ ให้เห็นชัดเจนนะ Scratch นะครับ Scratch นะ แล้วก็ เมื่อกี้มีบล็อก3บล็อกเนาะนะครับ เมื่อกี้ที่บอกส่วนประกอบของมันเนี่ยก็คือตรงเนี้ย stage ตรงนี้คือ stage นะ sprite ก็คือตรงเนี้ย โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น stage ก็คือตัวละครนะครับ ตัวนี้ stage ตัวนี้ก็คือเป็น sprite ก็คือส่วนที่โชว์ตัวละครนะครับ แล้วก็พื้นหลังตรงนี้ นะพื้นหลังที่ <laughs> เมาส์หน้าจอบังอยู่ นะครับ นี่คือเวทีไม่เวที นี่คือพื้นหลังนะครับ ส่วนตรงนี้ที่ว่างเปล่าตรงเนี้ยอยู่ แล้วก็เป็นบล็อกคำสั่งพวกเนี้ย นี่คือ อะไรนะสคริปต์นะครับ เมื่อกี้มีบล็อกสามบล็อกนะครับ ก็คือประกอบไปด้วย บล็อกอันนี้นะมีบล็อกอันนี้แล้วก็มีบล็อก ใช่นี้ไปไม่ใช่ปะ ใช่ไหมอะไม่ใช่สิ เออเดี๋ยวนะ ครูจะรีบไปไหนนอ <laughs> โอเคสามบล็อกนี้นะครับถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากดปุ่มเขียวนะครับธงเขียว ก็คือทำให้ตัวละครเนี่ยทำไมครับ เดินไปข้างหน้า19ทำการเปลี่ยนท่าทางนะครับ อ่า เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่มันจะวิ่งวิ่งไม่วนซ้ำเนาะนะครับเพราะเราสั่งแค่ครั้งเดียวนะ ก็สรุปได้ว่านะครับข้อนี้ ก็คือทำให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนที่ไป10หน่วยนะครับ และเปลี่ยนเป็นชุดตัวละครในลำดับถัดไปนะครับเพราะว่า อย่างตัวแมวตัวเนี้ยมันมีชุดตัวละครอยู่ทั้งหมดสองตัวและมีสองท่าทางนะครับ ดังนั้นเมื่อใส่คำสั่ง next costume ตรงเนี้ยนะครับผมก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมัน มีการเปลี่ยนแปลงท่าทางไปแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น ตัวที่ทำให้เคลื่อนที่นะครับมันไปข้างหน้านั่นแหละนะครับ โอเค ต่อมาเมื่อคลิกปุ่มธงเขียวแล้ว ผลรันของโปรแกรมเนี่ย คืออะไรนะครับตอนนี้นะคืออะไร อะเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ โอเคเดี๋ยวนะ บล็อกคำสั่งอันเดิมเลยแค่เพิ่มเติมที่จริงครูก็เฉลยไปแล้วนะเมื่อกี้ เฉลยไปแล้วนะเมื่อกี้ คืออะไรครับอันนี้เดี๋ยวเล่าไปไกลหน่อย มันคือการ ตัวละครวิ่งไปข้างหน้าแบบทำไมครับวนซ้ำไปเรื่อยๆถูกไหม อ่า ดังนั้นผลลัพธ์คือตัวละครเดินชนขอบเวทีซ้ำอย่างไม่สิ้นสุดนะเพราะว่าถ้าครูกดไปต่อเนี่ยมันก็จะวิ่งปูชนอย่างเงี้ยนะเห็นไหมมันก็วิ่งวิ่งชนอย่างเงี้ย ไม่ไม่สิ้นสุดมันจะไม่สะท้อนกลับเพราะว่า เราไม่ได้สั่งให้มัน สะท้อนกลับนะครับให้มันไปอย่างเดียว นะแล้วก็ดึงกลับมาไม่ได้ด้วย <laughs> ช่วยด้วย โอ้ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับถามว่าผลลัพธ์ของ โปรแกรมต่อไปเนี้ยคืออะไรนะครับนะ อ๋อโอเคโอเค อันนี้ต้องใช้ ส่วนเสริมนิดนึงนะครับ เป็นตัว pen นะที่เคยสอนไป ตัววาดรูปนะครับ มี eraser on ไอตัวนี้คือแทนตัวนี้นะตัวเคลียร์นะครับ แล้วก็มี pen down โอเค แล้วก็ใส่เป็น repeat 4นะครับ repeat 4จะ ก็จะรู้นะมันคืออะไร <laughs> แล้วก็ ใส่เป็น ตึ๊บอันนี้แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ จริงอันไหนก็ได้นะ จะขอเลี้ยวซ้ายได้หมด แล้วก็อันนี้100นะครับ100นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันคือทำไมเอ่ย มันคือการวาดรูปสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับมันคือการวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับดังนั้นข้อนี้ตอบว่า ตัวละครเนี่ยวาดรูปสี่เหลี่ยม นะครับ นะข้อนี้นะครับ เพราะว่า มันมี repeat สี่ก็คือสี่ครั้งก็คือเนี่ยมันมีสี่มุมนะครับสี่เส้นนะส่วน move 100ก็คือความยาวของเส้นนะครับ90ก็คือ ขนาดมุม ของรูปนี้ก็คือ90องศา ก็คือเป็นมุมฉากแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น100ล่ะจะเกิดอะไรเอ้ยไม่100120จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะกลายเป็น สามเหลี่ยมนะครับก็กลายเป็นสามเหลี่ยมนะแต่จริงๆต้องเป็นแค่สามนะเป็นแค่สามนะครับก็กลายเป็นสามเหลี่ยมนะครับ โอเค ต่อมาบล็อกคำสั่ง repeat เนี่ยหมายถึงคำสั่งอะไรตอนนี้กำลังใช้อยู่ด้วย นะเดี๋ยวก็บอกเลยแล้วกันนะครับ repeat เนี่ยก็คือคำสั่งในการทำวนซ้ำโดยที่เราสามารถกำหนดรอบวนซ้ำได้นะครับแล้ว forever เนี่ยมันไม่สิ้นสุดเลยมันก็ไปเรื่อยๆของมันนะจนกว่าเราจะสั่ง stop นะครับก็คือคำสั่งที่กำหนดการทำงานแบบวนซ้ำนะครับตามจำนวนรอบที่กำหนดก็คือตรงเนี้ยไอ้เลขอย่างเนี้ยตรงเลขสามมันก็ทำการวนซ้ำสามครั้งมาวนนี้ตึกตึกตึกสามครั้งนะครับ ต่อมาเมื่อเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมาแล้วเนี่ย พบว่าตัวละครจะอยู่ที่ตำแหน่งใด เดี๋ยวขอ replay นิดนึง replay เปิดใหม่เลยนะครับ ถามว่าอยู่ตำแหน่งใดอยู่ที่ตำแหน่งที่ศูนย์ศูนย์ถามว่าครูรู้ได้ไงครูรู้ได้ไง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะ สักครู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมx ทำไมครับ x ศูนย์ y ศูนย์ตัวละครอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับไม่เชื่ออีกเฮ้ยคุณมั่วหรือเปล่านะ นี่ มันบอกว่า go to x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ ตัวเนี้ย ไอ้พวกตัวเนี้ยมันจะไว้โชว์สำหรับ ตำแหน่งของตัวละครณปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้คุยไม่ได้เขียบเลยมันคือศูนย์ศูนย์นะครับ x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ เนี่ย x ศูนย์ y ศูนย์นะครับ พอดีเจอนี่เลยดีเลย ถามว่าการทำงานของบล็อกคำสั่งเนี่ยคืออะไร ก็เฉลยไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เช่นอันนี้เป็นลบ86กับ64ใช่ไหม อ่ะลบ86นะลบ86กับ64ก็แสดงว่าคำสั่งนี้มันจะทำให้ตัวละครทำไมครับ อ้าว ลืมหนึ่งขอโทษทีโทษที <laughs> ว่าเดี๋ยวมันไม่เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้มันไปแล้วนะครับ คือการย้ายตำแหน่งของตัวละครนั่นเองนะครับ เมื่อตัวละครมีการเคลื่อนที่ตัวเลขของ x และ y เนี่ยจะวิ่งไปตามตำแหน่งของตัวละครนั้นนะครับ ก็คือวิ่งตามไปตัวละวิ่งตามไปเนี่ย เนี่ยเลขตรงนี้แหละนะ ตรงนี้เป็นเลขอะไรมันก็วิ่งตามตรงนั้นแหละนะครับ โอเคนะคำสั่งควบคุมการทำงานวนซ้ำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคำสั่ง repeat นะครับ repeat unit นะครับ แล้วก็มี forever นะครับวนซ้ำแบบกำหนดรอบได้ วนซ้ำแบบไม่สิ้นสุด แล้วก็วนซ้ำไปจนจบนะครับนิดนึงย้อนกลับมานิดนึงนะครับในพิกัดของตัวเนี้ยนะครับ มันจะแบ่งเป็น x กับ y ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นบวกหมดเลย x บวก y บวกนะครับ อันนี้จะเป็น x บวก y บวกเหมือนกัน อันนี้จะเป็น x ลบ y บวก ส่วนนี้จะเป็น จริงๆมันต้องเป็น x ลบ y ลบนะ ตรงเนี้ย ใช่ไหม ยังไงเนี่ย <laughs> อันเนี้ย x ลบ y บวกใช่ไหมครับ x ลบ y บวก อันนี้เป็น x บวก y ลบ อันนี้เป็น x y บวก อันนี้ก็เป็น x y บวก มันจะอยู่คู่กันนะครับ ก็คือฝั่งด้านเนี้ย x จะเป็นบวก ฝั่งตรงเนี้ย x จะเป็นลบนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นลบ ฝั่งขวาจะเป็นบวก บนจะเป็นบวก ล่างจะเป็นลบนะครับ ส่วนของ y นะ y ข้างบนจะเป็นบวก ข้างล่างจะเป็นลบ ส่วน x ซ้ายจะเป็นลบ ขวาจะเป็นบวกนะครับ โอเค อันนี้คือการดูกราฟ ก็คือมันเหมือนกราฟคณิตศาสตร์นั่นแหละนะ ต่อมาการเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ในบล็อกคำว่า move เนี่ย ของกลุ่มคำสั่งคำว่า motion นะครับ จากเลข10เป็นลบ10เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือบล็อกนี้แหละ บล็อกนี้ ตอนนี้เป็นเลข10อยู่ ถ้าขู่ว่าเป็นลบ10ปกติถ้า10มันไปข้างหน้าใช่ไหม อันนี้ลบ10แสดงว่ามันต้องตรงข้ามครับ อันนี้ก็จะต้องถอยหลังนั่นเองนะครับ มันทำการถอยหลังนะ ตัวละครจะทำการเดินถอยหลังกลับมานะ โอเคนะครับ ง่ายๆเลย ก็คือทำตรงข้ามกันนะ ต่อมานะครับ การทำงานของสคริปต์นี้นะครับคำว่า โอ้ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย เดี๋ยวขอลบนิดนึง สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอต่อบล็อกแป๊บหนึ่ง ไหนเนาะอันนี้ จึ๊บโอเคเป็น0.5 0.75แล้วก็เป็น สิบสิบใช่ไหมสิบสิบกับ100 สิบ สิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ลบ35น่าจะใช่นะ โอเคถามว่าการทำงานของบล็อกนี้คืออะไรนะครับจะดู ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ อะมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเด้งดึงถูกไหมมันเด้งดึงแต่ที่จริงแล้วมันเราต้องบอกว่า เป็นการกำหนด นะครับจุดลอยตัวเป็นเวลา 0.7 ก็คือบล็อกเนี้ย ไกด์ตัวเนี้ย 0.7 วินะครับและจุดลง ที่พื้นเนี่ยที่พื้นสปริงนะครับ springboard เป็นเวลา 0.7 วินาทีเหมือนกัน ก็คือตรง x ตัวเนี้ย อ่อน เดี๋ยว หยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ สนุกเลยแม่ อ่าโอเคสมมตินะตรงเนี้ยนะครับ0.7ก็คือมันจะตรงเนี้ย0.7ลงมาอีก0.7อันนี้คือจุดบนสุดใช่ไหมครับก็คือพิกัดที่ศูนย์กับ100และเป็นพิกัดที่มันต่ำก็คือมันจะเมื่อกี้มันจะลงมาตรงนี้ใช่ไหมมาตรงเนี้ย ก็จะเป็นสิบกับลบ35นะครับแบบนี้นะ นะครับเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะก็เหมือนอันบนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นอันล่างจะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้อัตนัยเดี๋ยวไว้ ครั้งหน้านะครับวันนี้เอาแค่ปรนัยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับในครั้งหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ